หยุดเผาหยุดเผาหยุดเผา
จังหวัดอำนาจเจริญได้มีมาตรการ พร้อมทั้งรณรงค์ให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันหยุดเผาทุกกรณี โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตร รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรหยุดการเผาตอซังข้าว โดยปรับเปลี่ยนเป็นการไถกลบตอซังข้าว แล้วหว่านพืชตระกูลถั่ว โดยเฉพาะถั่วพร้า ที่มีคุณสมบัติสามารถปรับปรุงบำรุงดินได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถนำมาเป็นอาหาร หรือการนำตอซังข้าวมาใช้ประโยชน์ เช่น การนำมาเพาะเห็ดฟาง ทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ซึ่งการเผาตอซังข้าว ไม่เกิดประโยชน์ มีแต่โทษ ทำให้หน้าดินเสีย ทำลายสัตว์ที่มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศในทุ่งนา และที่สำคัญยังเกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำลายสภาพแวดล้อมและเป็นอันตรายต่อร่างกาย ดังนั้น จังหวัดอำนาจเจริญจึงได้กำหนดเป็นวาระจังหวัด ห้ามประชาชนและเกษตรกร งดการเผาทุกกรณี
ในเรื่องของวาระจังหวัด นะครับโดยท่านท่านผู้ว่าทวีบุตรโพนะครับ ที่ให้พี่น้อง อำนาจเจริญเนี่ยนะครับหยุดเผา คือไม่เผา นะครับไม่เผาตอซังข้าวไม่เผา วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ไม่ว่าในพื้นที่แปลงนาหรือพื้นที่เกษตรหรือพื้นที่อื่นในท้องที่จังหวัดอำนาจเจริญ นะครับเพื่อเป็นการย้ำพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำนาจเจริญว่าการเผาเป็นการทำลายล้าง ทำให้ดิน เสื่อม เสีย ธาตุอาหารสิ่งที่มีชีวิตในดิน นอกจากนั้นสิ่งแวดล้อม นะครับมลพิษมลภาวะทางอากาศ ไม่เฉพาะที่อำนาจเจริญ เผาที่นี่ ก็ไปเกือบทั่วโลก เพราะเรื่องเผา ถึงเป็นเรื่องสำคัญของพี่น้องประชาชน ไม่เฉพาะที่อำนาจเจริญนะครับ ไม่เฉพาะที่เฉพาะเป็นเกษตรกร เพราะทุกคนต้องให้ความร่วมมือ นะครับในการไม่เผา นะครับเมื่อไม่เผาแล้วนะครับก็จะฝาก พี่น้องอีกว่าพื้นที่ในแปลงนาหรือพื้นที่เกษตรเนี่ยก็ยังสามารถไถกลบ นะครับปลูกพืชอื่นได้เพราะฉะนั้นเราสามารถ นำความชื้นในดินเนี่ยมาใช้ปลูกพืชน้ำน้อยหรือพืชอายุสั้นได้เพราะฉะนั้นเรื่องหยุดเผาถือว่าเป็นวาระของชาติและเป็นวาระของ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเน้นย้ำครับ